โอเค สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆตำนานจอมยุทธภูตถังซานทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงข้อมูลตัวละครของหนานชิวชิวนะครับ มาดูความหมายชื่อของหนานชิวชิวนะครับคำว่าหนานแปลว่าใต้หรือทิศใต้ และสามารถแปลความหมายได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ ความสงบ ความอุดมสมบูรณ์ และความอบอุ่นนะครับคำว่าชิวหมายถึงฤดูใบไม้ร่วง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความงดงาม ความสงบและการเปลี่ยนแปลงในธรรมชาติ เมื่อเอาคำว่าหนานชิวหรือหนานชิวชิวเนี่ยมารวมกันจะแปลได้ว่าความสงบและงดงามของฤดูใบไม้ร่วงทางทิศใต้นะครับ หากคำนี้ถูกใช้กับบุคคลอาจสื่อถึงบุคคลที่อ่อนโยน และสง่างามเหมือนฤดูใบไม้ร่วงนะครับหนานชิวชิวเนี่ยมีอายุ 30 ปี เปิดตัวครั้งแรกตอนอายุ 20 ปี โดยปรากฏตัวครั้งแรกในนิยายบทที่ 281 และปรากฏตัวในอนิเมะครั้งแรกตอนที่ 75 นะครับ ส่วนสูง 168 เซนติเมตร มาตุภูมิหรือบ้านเกิด จักรวรรดิวิญญาณสวรรค์เมืองมังกร สังกัดสำนักถัง สำนักมังกรดิน จะเป็นสำนักของตระกูลที่เธอเกิดนะครับ ตำแหน่งผู้อาวุโสสำนักถังและทายาทสำนักมังกรปัตตภีหรือมังกรดินนะครับฉายาพรหมยุทธ์มังกรสีชาดระดับพลังวิญญาณตอนจบภาคอยู่ที่ 91 นะครับ วิญญาณยุทธมังกรสีชาดสายโจมตี โดยวิญญาณยุทธมังกรสีชาดเนี่ยทักษะวิญญาณทั้งหมดเนี่ยจะเป็นคุณสมบัติทำลายล้างนะครับ วงแหวนวิญญาณ 2 เหลือง 2 ม่วง 5 ดำ ตัวของหนานชิวชิว เธอได้เข้าร่วมการแข่งขันประลองวิญญาณจารย์นะครับ ซึ่งเป็นตัวแทนจากสำนักมังกรดิน การแข่งขันวิญญาณจารย์ครั้งนี้จะแตกต่างจากทุกครั้งก็คือ ครั้งก่อนๆมาเนี่ยจะมีเพียงแค่โรงเรียนหรือสถาบันการศึกษาเท่านั้นนะครับ ที่จะสามารถเข้าร่วมประลองวิญญาณจารย์ได้แบบปกตินะครับ แต่ว่าในภาค 2 ช่วงการประลองแข่งขันวิญญาณจารย์ครั้งที่2เนี่ยจะเปลี่ยนกฎกติกาเล็กน้อยก็คือสามารถให้สำนักต่างๆ หรือกองกำลังต่างๆเนี่ยส่งรุ่นเยาว์ของตัวเองมาเข้าร่วมได้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวของหนานชิวๆก็เลยได้มาแข่งขันประลองวิญญาณจารย์ในครั้งนี้เนาะในการแข่งขันนะครับ เธอมั่นใจในความสามารถของเธอ และนิสัยของเธอเองเนี่ยก็เป็นคนที่ใจร้อนมุทะลุไม่ค่อยคิดหน้าคิดหลังนะครับ ตอนสู้กับฮั่วอีเฮาก็คือฮั่วอีเฮาดูภายนอกก็คือคนพิการ เธอคิดว่ายังไงเธอเองเนี่ยก็ไม่แพ้ฮั่วอีเฮาแน่นอนเนาะซึ่งตอนนั้นเนี่ยเธอก็ได้พนันกับฮั่วอีเฮาว่าผู้ที่แพ้จะต้องเข้าร่วมสำนักของอีกฝ่ายนะครับด้วยคุณสมบัติพลังทำลายล้างของวิญญาณยุทธของเธอทำให้หนานชิวชิวกลายเป็นเป้าหมายของฮั่วอีเฮาที่จะชักชวนเข้าสู่สำนักถังเนาะเพื่อประโยชน์ในการวิจัยอาวุธวิญญาณก็คือจะวิจัยพลังทำลายล้างยังไงให้ นำไปใช้กับอาวุธวิญญาณได้นะครับทำให้อาวุธวิญญาณเนี่ยมีพลังทำลายล้างเพิ่มขึ้นอะไรแบบนี้ต่อมาการประลองก็จบลงที่ชัยชนะของฮั่วอีเฮาหนานชิวชิวก็ได้เข้าร่วมสำนักถังตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับบทบาทในภาค 2 ของเธอเข้าร่วมการแข่งขันประลองวิญญาณจารย์ครั้งที่ 2เป็นตัวแทนของสำนักมังกรดินเข้าร่วมภารกิจช่วยเหลือสำนักต่างๆจากจักรวรรดิสุริยันจันทรานะครับในช่วงนี้หนานชิวชิวรู้สึกว่าจะมีใจให้กับพระเอกของเราหรือเปล่าฮะก็คือโดนพระเอกตกอีกแล้วนะครับสำหรับสาวโสดในสำนักถังเนี่ยโดนฮั่วอีเฮาตกเกือบหมดนะครับหลังจากเหตุการณ์ช่วยเหลือสำนักต่างๆจากจักรวรรดิสุริยันจันทราแล้วใช่ไหมครับเธอจะมีบทบาทอีกครั้งในศึกขึ้นสัตว์วิญญาณบุกเมืองสื่อไหลเคอร์เนาะเหตุการณ์ต่อมาเข้าร่วมภารกิจสงครามกองโจรที่จักรวรรดิสุริยันจันทราเข้าร่วมภารกิจช่วยเหลือสุยซานสือควบคุมความสงบในจักรวรรดิโต้หลิงและเหตุการณ์สุดท้ายเข้าร่วมสงครามครั้งสุดท้ายที่จักรวรรดิซิงหลัวนะครับซึ่งตัวของหนานชิวชิวเองเนี่ยรู้สึกว่าจะมีบทบาทค่อนข้างเยอะนะครับโอเคต่อไปจะเป็นทักษะวิญญาณของหนานชิวชิวนะครับทักษะวิญญาณที่1ระดับ100ปีลำแสงแห่งการทำลายล้างมีความสามารถในการยิงลำแสงทำลายล้างและมีความเร็วเทียบเท่ากับอาวุธวิญญาณระดับ4ขึ้นไปนะครับทักษะวิญญาณที่2ระดับ100ปีเกราะทำลายล้างมีความสามารถในการต้านทานคุณสมบัติทำลายล้างได้ทักษะวิญญาณที่3ระดับพันปีระเบิดลูกโซ่ทำลายล้างมีความสามารถในการโจมตีเป็นวงกว้างพลังวิญญาณของวิญญาณจารย์จะถูกกลืนกินด้วยความเร็วอันน่าอัศจรรย์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้และพลังวิญญาณที่ถูกกลืนกินนั้นจะมาเสริมพลังให้กับหนานชิวชิวนะครับทักษะวิญญาณที่4ระดับพันปีฝ่ามือแห่งการทำลายล้าง1ใน5ของพลังวิญญาณที่ถูกสัมผัสโดยมือแห่งการทำลายล้างจะถูกส่งคืนให้กับเธอนะครับต่อไปทักษะวิญญาณที่5ระดับหมื่นปีดาบทำลายล้างสีชาติสามารถผสานลำแสงดาบเป็นหนึ่งเดียวทักษะวิญญาณที่6ดาบแห่งการทำลายล้างความสามารถของทักษะคือไม่สามารถล็อกเป้าหมายได้โจมตีแนวตรงด้านเดียวเท่านั้นแต่สามารถกลืนกินพลังของศัตรูมาเป็นพลังของตัวเองได้นั่นเองนะครับทักษะวิญญาณที่7ระดับหมื่นปีได้จากจิตพูดกายแท้วิญญาณยุทธทักษะวิญญาณที่8ระดับหมื่นปีได้จากจิตพูดเช่นกันพายุทำลายล้างความสามารถคือข้างหลังจะมีเงาของมังกรสีชาติขนาดใหญ่จะคล้ายกับกายแท้วิญญาณยุทธนะครับปากของมังกรจะอ้ากว้างขึ้นและพ่นลำแสงสีชมพูออกมาเป็นกลุ่มลูกบอลแสงระเบิดในอากาศปิดกั้นพื้นที่อย่างสมบูรณ์เป็นพลังทำลายล้างที่โหดมากนะครับทักษะนี้ทักษะวิญญาณที่9เนี่ยไม่ได้ระบุนะครับแต่รู้สึกว่าวงแหวนวิญญาณที่9ของหนานชิวชิวเนี่ยจะได้รับจากจิตพูดเช่นกันต่อไปสมุนไพรเซียนที่ช่วยพัฒนาหนานชิวชิวก็เหมือนกันทั่วไปในสำนักถังเลยนะครับนั่นก็คือยาลูกกรโชคลาภหยินหยางสร้างจากสมุนไพร40 ชนิดมีความสามารถในการชำระล้างสายเลือดลมปราณให้บริสุทธิ์ปรับปรุงคุณภาพรอบด้านเพิ่มพลังวิญญาณอย่างมากการทะลวงระดับขั้นต่อไปเป็นไปได้อย่างง่ายขึ้นอาวุธวิญญาณหรืออุปกรณ์ที่หนานชิวชิวครอบครองนะครับชุดเกราะเทพสงครามน้ำแข็งเป็นแบบธรรมดานะครับเป็นอีกหนึ่งต้นแบบของเกราะยุทธเลยก็ว่าได้เนาะทำไม หนานชิวชิวถึงมีเกราะนี้แบบฮั่วอีเฮาก็เพราะว่าตัวของเธอเนี่ยได้นำทางฮั่วอีเฮานะครับไปยังใต้มหาสมุทรที่มีแบบแก่นแท้น้ำแข็งเป็นจำนวนมากเนาะซึ่งเป็นตอนเดียวกับที่เทพีหิมะเนี่ยสามารถคืนร่างสมบูรณ์ได้เนาะด้วยเหตุนี้ฮั่วอีเฮาก็เลยสร้างชุดเกราะให้กับเธอเนาะต่อไปไทม์ไลน์การเติบโตของหนานชิวชิวนะครับอายุ 20 ปีเปิดตัวครั้งแรกเข้าร่วมการแข่งขันประลองวิญญาณจารย์ครั้งที่ 2 โดยเป็นตัวแทนจากสำนักมังกรดิน ครั้งนี้เธอได้เดิมพันกับฮั่วอีเฮาแต่ก็พ่ายแพ้นะครับจนต้องเข้าร่วมสำนักถัง พลังวิญญาณอยู่ที่ระดับ 59 อายุ 21 ปี พลังวิญญาณอยู่ที่ระดับ 61 อายุ 23 ปี ได้กินยาลูกกรโชคลาภหยินหยาง ที่ฮั่วอีเฮาสร้างขึ้น เพิ่มพลังวิญญาณและขจัดอุปสรรคคอขวดทำให้การพัฒนาเป็นไปได้อย่างง่ายขึ้น อายุ 25 ปี หนานชิวชิวได้เข้าร่วมสงครามกองโจรซุ่มโจมตีที่เมืองจักรวรรดิสุริยันจันทรากับกองกำลังของสำนักถัง พลังวิญญาณอยู่ที่ระดับ 71 อายุ 30 ปี พลังวิญญาณระดับ 91 ได้รับฉายาพรหมยุทธ์มังกรสีชาติ เข้าร่วมสงครามครั้งสุดท้ายที่จักรวรรดิซิงหลัวนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาพบกันในช่วงต่อไปช่วงตอบคอมเมนต์ โดยคอมเมนต์ที่จะนำมาตอบในคลิปนี้จะเป็นคอมเมนต์จากคลิปของสัตว์วิญญาณล้านปี ราชาวานปีศาจทะเลลึกนะครับมาที่คอมเมนต์แรกในภาค 2 ทำไมวงแหวนวิญญาณตัวร้ายบางตัวดูอลังการมากครับ บางคน7ดำ2แดง มันมีวิธีเปลี่ยนวงแหวนวิญญาณนอกจากเทพประทานให้มีวิธีอื่นไหมครับ อย่างทางยาก็เหมือนกันครับ ตอนแรก 2 วง100 ปีปกติ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าพวกตัวร้ายในภาคเนี้ยวงแหวนมันจะโหดๆกันค่อนข้างเยอะเนาะ แล้วทีเนี้ยทางนิยายต้นฉบับเนี่ยก็ไม่ได้อธิบายนะครับว่าไอ้พวกเนี้ยมันเพิ่มอายุของวงแหวนวิญญาณได้อย่างไรเนาะ แต่ที่เดาๆและคาดการณ์ในกลุ่มเพื่อนๆเนี่ยว่ากันว่าการเลื่อนระดับวงแหวนวิญญาณของพวกวิญญาณจารย์ปีศาจเนี่ยคาดว่าการสังหารหรือการแบบกลืนกินวิญญาณอะไรพวกเนี้ยสามารถเพิ่มอายุของวงแหวนวิญญาณได้ด้วยเนาะ อันนี้เป็นแค่การคาดเดานะฮะ คอมเมนต์ต่อไปพี่ครับราชาวานปีศาจทะเลลึกมีคุณสมบัติธาตุมืดกับธาตุน้ำครับ ขอบคุณมากครับพอดีลืมดูครับ คือทำคลิปค่อนข้างรีบว่ะมันก็มีคุณสมบัติธาตุมืดอยู่เหมือนกันเนาะโอเคขอบคุณคอมเมนต์นี้มากฮะคอมเมนต์ต่อไปอยู่ฝั่งพระเอกเก่งหมดตัวร้ายเก่งๆยังแพ้อันนี้มันก็เป็นทุกเรื่องป่ะผมว่าถ้าลองให้แบบว่าจบภาคเลยตัวร้ายชนะหมดตัวเอกตายหมดอย่างเงี้ยพวกเราจะรู้สึกกันยังไง ให้ตัวเอกมันชนะดีแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวเราก็แบบโอ้โหคนเขียนแบบไม่น่าเลยมันจะเป็นอย่างนั้นเนาะคอมเมนต์ต่อไปพี่ครับฮั่วอีเฮาจะช่วยหมาเสี่ยวเถาด้วยสภาพนั่งรถเข็นอย่างนั้นเหรอครับไม่นะคือตอนช่วงประลองวิญญาณจารย์ครั้งที่2เนี่ยฮั่วอีเฮาจะไม่สามารถช่วยหมาเสี่ยวเถาได้ฮะจะไปช่วยอีกทีก็โอ้นานอยู่พอสมควรฮะอีกหลายตอนเลยคอมเมนต์ต่อไปผมคิดว่าระดับ 80 บวกภาคแรกยังจะสู้กับระดับ 90 บวกไม่เกิน 95 ได้สูสีโดยเพราะภาค 2 มีแต่ใช้ยาเลื่อนขั้นไม่ได้ฝึกมาโดยเฉพาะอย่างอูตี้ตบระดับ 90 บวกภาค 2 ได้สบายผมว่าอันนี้ก็มีส่วนนะรู้สึกว่าภาค 2 จะใช้ยาเยอะแล้วใช้ทางลัดเยอะด้วยเนาะทำให้ไอ้พวกที่มี รากฐานที่มั่นคงเนี่ยอยู่เหนือกว่าเนาะอย่างเช่น ถ้าเปรียบเทียบนะครับไอ้ที่กินยาเลื่อนระดับบ่อยๆเนี่ยก็คล้ายๆว่าสร้างบ้านแบบพออยู่อะสร้างกระต๊อบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไอ้พวกที่แบบว่าสะสมรากฐานให้มั่นคงอะไอ้พวกที่เลื่อนไปทีละขั้นอะก็คือไอ้พวกเนี้ยสร้างปราสาทเลยสร้างทีละเล็กละน้อยอะคุณคิดว่าระหว่างกระต๊อบกับปราสาทอันไหนมันจะมั่นคงแข็งแรงกว่ากัน อันนี้แค่เปรียบเทียบให้เห็นภาพนะฮะคอมเมนต์ต่อไปที่เสียดาในภาคแรกคือถังซานใช้ทักษะค้อนน้อยมากหลังๆใช้แต่ตีศูนย์คือค้อนเฮาเทียนเนี่ยต้องเข้าใจว่ามันไม่ใช่ลูกรักนะครับจริงๆถ้าเปรียบเทียบกับย่าเงินครามเนี่ยย่าเงินครามยังเป็นลูกรักมากกว่าค้อนเฮาเทียนเยอะนะครับถึงแม้ว่าค้อนเฮาเทียนเนี่ยจะอวยมาตั้งแต่แบบตอนที่แบบต้นภาคเลยว่าโอ้โหเป็นวิญญาณยุทธอาวุธอันดับหนึ่งอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้คุณลองไปดูหลังจากภาค2ขึ้นไปสิโอ้ค้อนเฮาเทียนนี่แทบไม่ได้มีบทเลยนะฮะไม่ใช่ว่าตัวเอกไม่ใช้อย่างเดียวตัวประกอบอื่นๆที่สืบเชื้อสายมาจากสำนักเฮาเทียนเราก็ไม่ค่อยเห็นเนาะจะประมาณนี้นะครับแต่สำหรับทุกคนนะคิดว่าค้อนเฮาเทียนที่เป็นลูกรักเนี่ยก็คือถังเฮาเท่านั้นถังซานไม่ใช่นะครับ <laughs> โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับช่วงตอบคอมเมนต์และข้อมูลตัวละครของหนานชิวชิวนะครับถ้ามีข้อมูลตกหล่นหรือว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ